ดีเจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม GreenSun กับรายการเด็กเกรียนเรียนจีนนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนง่ายๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอน1ถึง100 ก่อนนะครับผมเพราะว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยสำคัญมากนะครับ สามารถเอาไปใช้กับหลายสาขาหลายอย่างได้นะครับรวมในการซื้อของก็ได้ด้วยนะครับโอเค1ถึง10 เรามาเริ่ม1ถึง10 กันก่อนครับคำว่า1ถึง10 นั้นเดี๋ยวผมจะไล่พูดเป็นภาษาจีน1ถึง10 ไปเลยนะโอเค1ภาษาจีนพูดว่าอี1ภาษาจีนพูดว่าอี ต่อไป2นะครับ2ภาษาจีนพูดว่าเออ เออ เออแปลว่า2นะครับต่อไป3ภาษาจีนว่า三三三ต่อไปนะครับ4ภาษาจีนพูดว่า四四四ต่อไปนะครับ5ภาษาจีนพูดว่าอู่ อู่ อู่ นะครับเสียงจะต่ำหน่อยนะครับเพราะเป็นเสียง3ต่อไปนะครับ6ภาษาจีนพูดว่า六六六ต่อไปนะครับ7ภาษาจีนว่าชี ชี ชี ต่อไปนะครับ8ภาษาจีนว่า ปะ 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 ต่อไปครับ9ภาษาจีนว่าเจียว เจียว เจียว ต่อไปนะครับ10ภาษาจีนพูดว่า十十十เป็นไงบ้างล่ะครับ1ถึง10ภาษาจีนง่ายๆเดี๋ยวผมจะไล่แล้วก็ท่านผู้ชมก็ออกเสียงตามด้วยนะครับ1ภาษาจีนพูดว่า อี ต่อไป2二三四五六七八九สุดท้ายครับ十十แปลว่า10นะครับผม11ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงครับอี十一หรือเปล่า1 10 1ไม่ใช่นะครับผมจะ มันต้องพูดว่า十一นะครับที่แปลว่า11นะครับผม十一แปลว่า11เราจะไม่ง่ายเหมือนภาษาไทยถ้าเราจะพูดว่า12เราก็จะพูดว่า十二เห็นไหม十แปลว่า10ใช่ไหมครับ2ภาษาจีนว่า二十二12ง่ายๆอย่างนี้ถ้า16ล่ะครับภาษาจีนว่าไง ไม่ใช่ลิ่วฉือนะครับผมต้องเป็นฉือลิ่วเห็นไหมครับผมเหมือนภาษาไทยเป๊ะๆเลยแปลตรงตัวจะเป็น ฉือลิ่ว16นะครับผม ต่อไปถ้าเป็น ผมข้ามไป30เลยแล้วกันนะครับถ้าเป็น30ล่ะ30ภาษาจีนจะพูดว่าไงนะฉือซานหรือเปล่าไม่ใช่นะครับฉือซานนั้นเป็น13แต่ถ้า30ต้องพูดว่า ซานฉือ ซานฉือแปลว่า30เก่งมากครับผมต่อไป50ล่ะครับถ้าเป็น50ก็อ่านว่า อู่ฉือ อู่ฉือแปลว่า50นะครับง่ายๆเลยต่อไปครับผมถ้าเป็นเลขอย่างเช่น75 75มันมี3พยางค์ใช่ไหมครับท่านผู้ชม75เราก็เอาเหมือนภาษาจีนเลยครับผมแปลง่ายๆแปลตรงตัวเลยก็จะเป็น7ภาษาจีนว่าชี10ภาษาจีนว่าอะไรฉือ5ภาษาจีนว่าอะไรอู่นะ75จะภาษาจีนจะพูดว่าชี ฉือ อู่ ชี ฉือ อู่ แปลว่า75ชีฉืออู่75นะครับผมง่ายๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกระโดดข้ามไปสอนเลข100ก่อนเลยนะครับผม100เนี่ยภาษาจีนเราจะพูดว่า มี2พยางค์นะผู้ชม100ให้จำอย่างนี้นะมี2พยางค์100ในภาษาจีนล่ะ คำว่า1ภาษาจีนว่าไงอีส่วนคำว่าร้อยเนี่ยภาษาจีนพูดว่า ป่าย นะครับผม ป่าย ป่ายแปลว่าร้อยนะครับผมเรามาลองผสมกันครับ100ภาษาจีนว่า อีป่าย อีป่าย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม อีเนี่ยมันเสียงหนึ่งไม่ใช่เหรอทำไมมันไปอยู่กับคำว่าป่ายที่แปลว่าร้อยนะครับผมมันกลายเป็นเสียงสี่อันนี้เป็นกฎการผันเสียงของภาษาจีนนะครับเพื่อให้อ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเราอ่านว่าอีป่ายมันจะลำบากนะครับอีป่า นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นผันเป็นเสียงสี่นะครับกลายเป็นอีป่าย อีป่ายนะครับแปลว่า100นะครับผมโอเคครับผมสำหรับการนับตัวเลขก็จะมีอยู่พื้นฐานประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองนึกในหัวแล้วก็พูดออกมานะครับผมเพราะว่าผมเคย มีคนรู้จักนะครับเป็นคนจีนเนาะเขาก็อยากเรียนรู้ภาษาเขาเรียกว่าตัวเลขภาษาไทยอย่างเงี้ยผมก็ค่อยๆทายเขาไปเขาก็ ตอบได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็พูดได้แล้วนะครับ แต่เขาก็จะยังงงกับตัวเลขเราก็คือไอ้คำว่า 11 21 31 อะไรเงี้ยครับผมมันไม่ใช่แบบ 31 41 อะไรเงี้ยคนไทยเราจะไม่เรียกงั้นใช่ไหมครับเขาก็จะต้องจำเพิ่มอีกนะครับผมว่าถือว่าภาษาจีนเนี่ยจะง่ายกว่านะครับผม如果有什么错误我感觉抱歉นะครับผมถ้ามีผิดพลาดอะไรผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอเคยังไงเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ 再见ครับบ๊ายบาย再见再见。